สิ่งที่เราเลือกในทุกๆวัน มันวัดได้ด้วยสเปคและตัวเลขจริงไหม หรือแท้จริงแล้วคือเรื่องราวที่ซ่อนอยู่ข้างใน ปี สองพันสิบแปด ที่ปารีส บนเวที Kura Master มีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้น ที่เหมือนชวนให้เราหยุดคิดว่า ความมั่งคั่งที่แท้จริงคืออะไร จากสาเกทั้งหมด หกร้อยห้าสิบ ขวด มีเพียงหนึ่งขวดที่ได้รับเลือกให้คว้า President's Prize นั่นคือ Chiebijin จากผู้ผลิต นาคาโนะชุโซะ เมืองคิสึกิ จังหวัดโออิตะ สิ่งที่ทำให้ซอมเมลิเยทั่วโลกหลงใหล ไม่ใช่ไดกินโจที่ขัดข้าวจนถึงขีดสุด แต่เป็นจุนไมที่ใช้ข้าวกินบนโต๊ะอาหารของคนท้องถิ่น อย่าง Hinohikari และตั้งใจขัดให้น้อยลง เพื่อคงพลังของวัตถุดิบไว้ให้มากที่สุด นี่คือความงามของความไม่ปรุงแต่ง แนวคิดที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตของคนยุคนี้ ที่ให้ความสำคัญกับความเป็นตัวเอง มากกว่าสถานะหรือชื่อเสียง ค่ำคืนนี้ลองชิมปรัชญานี้ผ่านแก้วไวน์ดูสักครั้ง กลิ่นที่ชวนให้นึกถึงเมลอนและพีชขาว จะค่อยๆ ปลดล็อกประสาทสัมผัสที่อาจเผลอปิดไว้จากความเร่งรีบในทุกวัน และโรกุมานซังโนโกริโอซุย เหมือนกำลังบอกเราว่า ความอ่อนโยนที่ใสสะอาดดุจน้ำก็สามารถเป็นความแข็งแกร่งที่ไปได้ไกลในระดับโลกได้ ดื่มความคิดที่ซ่อนอยู่หลังฉลาก ไปพร้อมกับเรื่องราวของ Chiebijin แล้วค่อยๆ เปลี่ยนช่วงเวลาของคุณให้กลายเป็นความมั่งคั่งที่แท้จริง